ครับตกอีกแล้วครับฝน ตกแบบแดดออกด้วยนะครับเนี่ยตกแรงเลย แล้วก็แดดออกด้วย <laughs> ตกแบบแดดออกด้วยนะครับ ดูครับ โอ้โหคนกำลังเดินเยอะๆคนหายหมดเลย ยอดเลย เลือกเลยนะครับดูก่อนได้เลยดูครับเปียกแฉะหมดเลยครับ โอ้ตกแรงเลย ตัวนั้นหนึ่งร้อยครับผม โอ้เปียกหมดเลยครับ คนเยอะมากเลยเพราะมันเป็นสิ้นเดือน แปดสิบครับ มันเป็นสิ้นเดือนนะคนเยอะมากเลยครับผมโอ้โหแดดออกจ้าๆแล้วตกเฉย ยี่สิบครับ เซ็งมาเลย เปียกหมดเลยครับผม ดีนะผมอยู่ใต้ร่มไม้ไม่แรงเท่าไหร่ ดีนะลงของไม่เยอะ เปียกหมดครับวิถีพ่อค้า